สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Military Vehicle Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าสนามรบของโลก กับเรื่องราวของรถถังรบหลักที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ปี 2026 รถถังคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานเกราะธรรมดา แต่คือผลลัพธ์ขององค์การผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ อานุภาพการยิงและการป้องกันขั้นสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบในสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอกรถถังรุ่นใหม่นี้โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดุดันและล้ำสมัย ตัวถังและป้อมปืนถูกออกแบบให้มีมุมเหลี่ยมเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ เพิ่มความยากในการตรวจจับจากระบบอาวุธนำวิถีของศัตรู เกราะภายนอกเป็นเกราะผสมหลายชั้นที่รวมทั้งวัสดุคอมโพสิต เกราะเซรามิกและเกราะปฏิกิริยาซึ่งสามารถรับมือกับกระสุนพลังงานจลน์และจรวดต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกองค์ประกอบภายนอกตั้งแต่สายพาน ระบบกันสะเทือนไปจนถึงช่องระบายความร้อนถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความทนทานและการอยู่รอดในสนามรบที่รุนแรงที่สุด ภายในรถถังแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรถถังยุคเก่า ห้องลูกเรือได้รับการออกแบบให้กว้างขวางขึ้น พร้อมระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอความละเอียดสูงแสดงข้อมูลการรบ แผนที่ดิจิทัลระบบตรวจจับเป้าหมายและสถานะของตัวรถแบบเรียลไทม์ระบบอัตโนมัติช่วยลดภาระของลูกเรือทำให้สามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศและการลดแรงสั่นสะเทือนช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นานขึ้นโดยไม่เกิดความเหนื่อยล้า ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในสงครามยุคใหม่ ด้านสมรรถนะรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงแบบไฮบริด ให้พลังงานมหาศาลควบคู่กับการประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนนี้ช่วยให้รถถังมีความเร็วและอัตราเร่งที่เหนือชั้น แม้จะมีน้ำหนักมากจากเกราะป้องกัน ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขาพื้นที่เมืองหรือพื้นที่ขรุขระทำให้สามารถปรับตำแหน่งและตอบโต้ศัตรูได้อย่างรวดเร็ว อานุภาพการยิงคือหัวใจสำคัญของรถถังคันนี้ ปืนใหญ่หลักแบบลำกล้องเรียบรุ่นใหม่สามารถยิงกระสุนพลังงานจลน์ขั้นสูง กระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนอัจฉริยะนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงที่เสถียรทำให้สามารถยิงขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงโดยไม่สูญเสียความแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธควบคุมระยะไกล ปืนกลและระบบต่อต้านโดรนที่ช่วยป้องกันภัยคุกคามรอบด้านทั้งจากภาคพื้นดินและอากาศ ด้านความปลอดภัยรถถังคันนี้มาพร้อมระบบป้องกันเชิงรุกขั้นสูงที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นจรวดหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาก่อนถึงตัวรถ ระบบเตือนภัยเลเซอร์แจ้งให้ลูกเรือทราบทันทีเมื่อถูกเล็งเป้า พร้อมมาตรการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรบกวนระบบนำวิถีของศัตรู ภายในห้องลูกเรือยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและโครงสร้างป้องกันแรงระเบิด เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสถานการณ์รุนแรงที่สุด จุดขายสำคัญของรถถังรุ่นนี้คือการเชื่อมต่อกับระบบสงครามเครือข่าย รถถังสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับโดรน หน่วยรบภาคพื้นดินและศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์ภัยคุกคาม จัดลำดับเป้าหมายและสนับสนุนการตัดสินใจของลูกเรือ ทำให้รถถังไม่ได้เป็นเพียงอาวุธเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบรบอัจฉริยะขนาดใหญ่ ในด้านราคารถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกปี 2026 มีราคาประมาณ 12-15 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบเสริม แม้จะเป็นการลงทุนที่สูงแต่หลายประเทศมองว่านี่คือการลงทุนเพื่อความอยู่รอดและความได้เปรียบในระยะยาว โดยสรุปรถถังรบหลักที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกปี 2026 คือการรวมตัวของเทคโนโลยีการป้องกันและอานุภาพการรบในระดับสูงสุดมันไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่คือสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ และจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดอนาคตของสนามรบโลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Military Vehicle Hub เพื่อไม่พลาดวิดีโอคุณภาพเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหารและเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ